สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการพับเหรียญโปรยทานรูปส้มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ อันที่หนึ่งริบบิ้นนะคะ สีส้มค่ะ ตัดให้มีความยาว 18 นิ้วนะคะ แล้วก็อันที่สองที่ต้องใช้ก็คือเป็นใบแบบสำเร็จรูปนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะคะ ก่อนอื่นเราใช้ริบบิ้นขนาด 18 นิ้ว 4 เส้นค่ะ แล้วก็พับให้ได้กึ่งกลาง แบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ริบบิ้น4เส้นแบบนี้นะคะ พับครึ่ง ทีนี้เราก็จะมาเริ่มพับเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เอาริบบิ้น เส้นแรกที่พับครึ่งแล้ว สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2สลับขึ้นด้านบน แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นสุดท้าย เอาสอดเข้าไปเก็บเข้าไปด้านในนะคะ แบบนี้ อย่าลืมด้านล่างด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ มุมข้างล่างนี้นะคะ พับขึ้นมาที่มุมด้านบน แบบนี้ แล้วก็กด ให้เป็นรอยเลยค่ะ แล้วก็เส้นต่อไป อันนี้นะคะ หยิบมาแต่เส้นด้านบนนะคะ เส้นสุดท้าย ให้สอดเข้าไป ในช่องนี้นะคะ ออกมาเป็น8เส้นแล้ว ไปแล้วก็ อย่าลืมใส่ใบเข้าไปนะคะ ใส่จากด้านหลัง แต่ว่าใครถนัดก็จะใส่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะหลุดง่ายสักหน่อย แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา4เส้น ลักษณะนี้นะคะ เมื่อได้4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ลงมาไว้ด้านล่าง ปล่อยออกมาเลยค่ะ แล้วก็ เส้นที่ อยู่ข้างล่างสุดนี้เอาขึ้นมาทับแทนข้างบน ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นด้านล่างสุดปล่อยลงค่ะ แล้วก็อันนี้เอาขึ้นมาทับ ทำต่อไปจนหมด เราจะถือไว้แค่3เส้นนะคะ เส้นด้านล่างสุด เอาสอดเข้าไปในช่องนี้ ช่องที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นถัดมา เอาสอดเข้าช่องที่1แต่ออกช่องที่2ค่ะ ต่อไปเส้นสุดท้าย เข้าช่องที่1แต่ออกช่องที่3ค่ะ พยายามจับริบบิ้นอย่าให้หลุดนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ก็ ดึงให้เข้ารูปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จับขึ้นมา1เส้น แล้วก็ข้ามไป3เส้นนะคะ เส้นที่1 2 และ3 ข้ามไปค่ะ ต่อไปเส้นที่2 ข้ามไป3เส้นเหมือนกัน แบบนี้นะคะ ทำไล่ไปจนหมด ตอนนี้ก็จะเหลือแค่3เส้นนะคะ เส้นต่อไป ให้เอามาสอดในช่องที่1 เส้นต่อไปนะคะ สอดในช่องที่1แต่ไปออกในช่องที่2แบบนี้นะคะ อันนี้ช่องที่1ค่ะ อันนี้ช่องที่2ต่อไปเส้นสุดท้ายเข้าช่องที่1ออกช่องที่3นี่นะคะ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ตอนนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ดึงให้ สวยงามได้รูป แบบนี้แล้ว ไปกลับด้านค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บริบบิ้น สอดเข้าไปด้านในเลยค่ะ สอดแบบนี้ ต่อไป เมื่อได้นี้เสร็จแล้วก็ตัด ชายที่เหลือทิ้ง ตัดให้เสมอกับรอย ของริบบิ้นที่สอดเข้าไป สุดท้ายอย่าลืมใส่เหรียญนะคะ ใส่เข้าไปใน ร่องตรงนี้เลยค่ะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานรูปส้มของเรา